สวัสดีครับ อยู่กับช่อง อ้วนดั้มสล็อตนะครับ พอตกเย็นๆมาวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับ เรามาดูกันครับ เจ้าคุณปู่จะหนีฝนได้หรือเปล่าวันนี้ ฝนก็มานะครับฝน เดี๋ยวรอสัญญาณนะครับลูกพี่บอกไปได้หรือยังจานอสบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ใส่อีกอัดให้มันเต็มกล่องไปเลยวันนี้ ดูแรงครับมาวัดพละกำลังของเจ้าคุณปู่กันครับวันนี้ ว่าจะขึ้นเนินเนินได้ไหมเอาละครับออกตัว ไหวไหมครับไหวไหมครับไหวไหมครับโอ้โหดูควันครับดูควันครับไหวไหมครับไหวไหมครับไม่ไหวครับ เอาใหม่ครับ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับดูครับสังเกตดูครับเจ้าคุณปู่ โอ้โหควันกระหมงโยงแยงเลยครับไม่รู้ว่าอะไรไฟไหม้ป่าหรือเปล่า เอาครับเจ้าคุณปู่โดนแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไงครับเจ้าคุณปู่ครับเจ้าคุณปู่ สู้ไหวไหมยอมไหมครับยอมไหมครับ ถอยครับถอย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 ตั้งลำใหม่ครับ เจ้าคุณปู่ก็ไม่มีกลัวครับ หลานชายบอกว่าไม่กลัวครับเจ้าคุณปู่ ครับไปแล้วครับ ผ่านได้ไหมผ่านได้ไหม ผ่านได้ไหม หมดไหมหมดไหมหมดไหม <laughs> ควันน้ำปีเลยไหม โอ้ ยวนบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว เอาลองใหม่ครับเอาใหม่ครับ ซัดมาแรงๆเลย ไปแรงๆแรงๆ อึบ อึบอึบอึบ อึบ อึบอึบ ยอมไหมยอมไหมไม่ยอม โบกมือนะครับไอ้อ้วนโบกมือ <laughs> บอกตาตามาขับไว้หน่อย โอ้ดินมันเหนื่อยจริงๆครับตรงนี้ เปลี่ยนโชเฟอร์ไหมเปลี่ยนโชเฟอร์ไหม <laughs> เอาใหม่ครับ เปลี่ยนทางนะครับเปลี่ยนทางแล้ว เฮ้ยผ่าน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 โอ้โหไกลแล้วนิดนึงนิดนึง ไฟ ยอมไหมยอมไหม เอาเหลือคาร์ดขึ้นเลย เอาตัวช่วยไหม ไหวไหมอ้วนไหวไหม ไหวไหม เอาจนได้ครับบอกแล้ว สุดยอด ไปแล้วครับเจ้าคุณปู่ โอ้ หลายจริงๆ <laughs> ได้ใจได้ใจ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยเป็นช่องน้องใหม่นะครับ หัด ทำ YouTube นะครับยังไงก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ
Oh no!